Welcome กับรถคันนี้เลยนะครับ นี่คือรถสัญชาติสวีเดนครับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ และราคาประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงถึง หนึ่ง ล้านกว่าบาทเลยครับ Welcome นะฮะก็มาจากคำว่า Welcome นั่นเองนะฮะและนี่ก็คือรถสัญชาติสวีเดนนะฮะ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะฮะสภาพใหม่ๆ รุ่น Top Option เต็มประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยถึง หนึ่ง ล้านเกือบ ห้าแสน บาทเลยนะฮะรุ่นนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าตอนเปิดตัวนี่ตลาดแตกน่าดูเลยนะฮะด้วยรูปทรงด้วย Option ต่างๆ น่าใช้งานมากๆ และที่สำคัญครับอยู่กับ ONE ทู ออโต้ ของเรานะฮะราคาย่อมเยาและสภาพสวยใหม่รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเรามาเริ่มต้นดูกันที่ด้านหน้าของรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ เนี่ยเรียกได้ว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะฮะดีไซน์สวยงาม และก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานนะฮะ Option ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยนี่คือจัดเต็มมาเลยนะหลังคาแก้วอันนี้เป็นรุ่นที่ปรับโฉมใหม่แล้วด้วยนะฝากระโปรงด้านหน้ากระจังด้านหน้าสภาพสวยๆแบบนี้ดีไซน์นะฮะสวีเดนนะฮะอ่าโลโก้นี่คือ Iron Mark นะฮะสภาพสวยใหม่นะฮะเรียกได้ว่าเงาวับเลยนะไฟหน้าของเขานะครับเป็นรูปค้อนทอนะฮะเทพเจ้าทอสายฟ้านั่นเองซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ประเทศสวีเดนของเขานะอันนี้ก็มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงต่ำอัตโนมัติและที่สำคัญคือเบ้าไฟเนี่ยสภาพสวยใหม่ครับมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ใช้งานเซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหลังมาแบบครบจัดเต็มเลยครับเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยนะฮะใช้เวลาเพียงแค่ หกจุดสี่ วินาทีเท่านั้นและก็ความเร็วสูงสุดนะฮะ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะถือว่าเป็นรถที่เน้นในเรื่องของการขับขี่ความรวดเร็วนะฮะขับสนุกแล้วก็ปลอดภัยอันนี้ Volvo เขาขึ้นชื่อเลยนะทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ครับล้อแม็กของรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นลายแบบ ห้า ก้านคู่สปอร์ตนะฮะซึ่งดีไซน์เขาเนี่ยเป็นลายแบบ Black Diamond Cut นะสี two-tone สีโครเมียมปรับดำเงานะฮะแล้วก็เป็นขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางมิชลินรุ่นท็อปเลยเป็น Primacy เอส ยู วี Plus นะคันนี้ก็ดอกยางเต็มแก้มยางหนาสภาพนี่คือสามารถขับแล้วก็ใช้งานได้นานๆครับสภาพด้านข้างของตัวรถนะฮะสวยๆเลยนะตัวถังนี่คือไม่มีริ้วรอยไม่มีแบบว่าการชนมาก่อนอันนี้สภาพสวยเดิมทุกจุดเลยหลังคาเป็น Panoramic Sunroof แล้วซึ่งเขาปรับ Option มาใหม่นะตอนเปิดตัวเนี่ยคือยังไม่มี Panoramic Sunroof เลยรุ่นนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ มี Panoramic Sunroof มาให้ถือว่าน่าใช้งานมากๆกระจกมองข้างนะฮะก็จะเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะรุ่น inscription เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่าภายนอกภายในเนี่ย Option เขาจัดเต็มครับด้านท้ายของรถคันนี้นะครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังไฟเบรกรุ่นสาม shark fin นะฮะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนซึ่งคันนี้นะครับติดฟิล์มนะครับเป็น Solar Guard เกรดพรีเมียมรุ่นท็อปเลยนะเรียกได้ว่าราคาแพงมากๆด้วยนะแล้วก็ฝากระโปรงด้านท้ายของเขาเป็นไฟฟ้าอัตโนมัติครับก็ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะมีระบบ kick sensor ด้วย นะอุปกรณ์ครบครับ ม่านบังของนิรภัยพื้นที่ใช้สอยดี แล้วก็น็อตเดิมฝากระโปรงเดิมด้านท้ายไม่เคยมีการชนหนักทำสีมาก่อนครับ อย่างที่เห็นนะครับ คือสภาพภายในตัวรถเนี่ยหรูหราสปอร์ตน่าใช้งานครับคำว่าสปอร์ตนี่คือสปอร์ตยังไง ก็คือเบาะหนังเนี่ยเขาจะเป็น inscription สีแดงแบบนี้นะ สีเขาแบบว่าดูสปอร์ตน่าใช้งานมากๆ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะฝั่งคนขับเนี่ยจะมี Memory Seat ให้ใช้ สองตำแหน่งครับ หน้าจอตรงกลางทันสมัยมากๆ แต่ว่าใช้งานมากๆด้วยนะฮะเพราะว่าหน้าตาเหมือนกับ iPad เลยนะ ใช้งานเนี่ยไม่แตกต่างกันครับ ก็ใครอยากจะปรับตั้งค่าตรงไหนก็เลือกได้เลย มีคอนเทนต์ให้เลือกครับ ไม่ว่าจะเป็น Sound Experience เรื่องเกี่ยวกับมัลติมีเดีย เรื่องเกี่ยวกับในส่วนของระบบความปลอดภัย อี เอส ซี Mode การทรงตัว เปิดหรือปิดหรือว่าไม่ใช้งานก็ได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีโหมดอื่นๆ ให้ใช้งานอีกเยอะเลย คันนี้นะครับก็จะมีโหมดการขับขี่ด้วยนะครับ ให้เลือกใช้งานนะฮะ คันนี้ก็ driving mode เนี่ยมีถึง ห้า โหมดด้วยกัน มี Comfort Individual Dynamic Eco แล้วก็ Off Road ซึ่งคันนี้นะครับจะเป็นระบบการขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive หรือว่า สี่ ล้อนั่นเองนะ และนอกจากนั้นครับเวลาที่คุณใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยคันนี้ก็จะเป็นกล้องรอบคันนะฮะก็เรียกได้ว่าภาพคมชัดมากๆ เน้นความปลอดภัยก็เลือกมุมกล้องได้ด้วย นี่เราเลือกด้านหน้าดูนะฮะ เห็นไหมเราก็จะได้ภาพจากด้านหน้ารถนะ ก็ถือว่าโอ้โหภาพชัดมากๆเลยครับ น่าใช้งานครับ คันนี้นะครับจะมี wireless charger ให้ใช้งานด้วยใครที่มีมือถือชาร์จแบบไร้สายได้ วางตรงนี้ชาร์จแบตเตอรี่ได้เลย แล้วก็หลังคาของเขาเป็นหลังคา panoramic sunroof บานใหญ่ แล้วก็เปิดแบบ one touch ด้วยนะ คันนี้ดีไซน์ดีมากเลยนะฮะ แล้วก็ Option หนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือเครื่องเสียง Harman Kardon ครับ คันนี้ให้น้ำเสียงแบบ Surround Sound System นะ เรียกได้ว่าฟังเพลงเนี่ยน้ำเสียงคมชัดลึกนะ ใครชอบห้ามพลาดเลยครับ รถเข้าใหม่คันนี้นะครับ โอ้โห ทั้งปลอดภัยทั้งสภาพราคาเนี่ยคุ้มค่าน่าใช้งานครับ นี่คือ Volvo XCสี่สิบ รุ่น inscription นะฮะ เป็นปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น ราคาเนี่ยถือว่าประหยัดมากเลย ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยหนึ่งล้านกว่าบาทเลยนะฮะ คันนี้ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ ONE ทู ออโต้ ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วันทูออโต้ ดอท คอม ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลย ข้อมูลครบถ้วน และก็ดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ ผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถทุกคันของ ONE ทู ออโต้ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญไปกว่านั้นเรามี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโล คุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการ และคุ้มครองทั่วประเทศด้วย ONE ทู ออโต้ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
One two Auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค